สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของเด็กดีมีสุขลักษณนิสัยที่ดีนะคะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการนอนหลับพักผ่อนค่ะ
อืมแสดงว่า
คุณครูครีมรู้ไหมคะ การนอนหลับพักผ่อนมีประโยชน์ต่อเรายังไง
อ๋อประโยชน์ของการนอนหลับพักผ่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งทำให้เด็กร่างกายสดชื่นสองเด็กๆได้รับการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอเด็กก็จะแข็งแรงค่ะแล้วก็สามไม่ทำให้ขอบตาเราดำเป็นหมีแพนด้านั่นเองค่ะ
อุ๊ย เราต้องนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
เอ๊ะเท่าที่ทราบนะคะ อย่างเด็กๆเนี่ยต้องนอนวันละ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ไม่ใช่เวลากลางคืนเวลาเดียวนะคะ
อ๋อ
เป็นเวลาช่วงกลางวันและก็กลางคืนค่ะ
อ๋อ งี้แสดงว่าที่วันนั้นครูแพรนอนไม่เพียงพอ ตื่นเช้าขึ้นมาครูแพรรู้สึกง่วง
อ
อ่อนเพืลีย
ม
ไม่มีความสุขในการทำกิจกรรมเลยค่ะ
อื
แล้วขอบตายังคล้ำด้วยค่ะ
ม โอ้แสดงว่าถ้าเรานอนไม่เพียงพอร่างกายของเราก็จะไม่สดชื่นแล้วก็จะมีอาการหงุดหงิดใช่ไหมคะไม่อยากทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆใช่ไหมคะครูแพร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วปวดหัวด้วยนะคะ
โอ้ปวดหัวด้วยเพราะฉะนั้นเด็กๆคะอย่าลืมนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอให้ครบตามจำนวนของชั่วโมงที่เด็กๆควรจะนอนนะคะ
อืม ค่ะ
ครูแพรคะสังเกตไหมคะเวลาที่เด็กๆป่วยเนี่ยนอกจากทานยาแล้วเนี่ยเด็กๆคุณพ่อคุณแม่จะให้เด็กทำอะไรอีกคะ
จะให้นอนหลับพักผ่อนเยอะ ๆ ค่ะ
อืมแสดงว่าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยช่วยทำให้เราหายป่วยได้นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงเร็วขึ้นค่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญเด็ก ๆ ควรจะนอนให้ตรงเวลา แล้วก็ตื่นให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ควรเล่นอะไรคะ
ไม่ควรดูทีวี หรือว่าเล่นเครื่องมือสื่อสารดึกจนเกินไป
อืม อื
ค่ะ
มฝากไว้นะคะเด็กๆขาคนที่ชอบเล่นเครื่องมือสื่อสารแล้วก็ดูทีวีดึกๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะตอนนี้ต้องปรับเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนะคะต้องรีบเข้านอนให้ตรงเวลานะคะเด็กๆขา
อืม เพราะว่ามันจะทำให้เรานอนหลับได้ยากมากขึ้นค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะสำหรับเรื่องการนอนหลับพักผ่อนในวันนี้นะคะคุณครูแพรกับคุณครูพิมพ์ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามารอดูในในคลิปต่อไปซิว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรอีกอ่าสำหรับวันนี้
วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ